ค่ะพี่น้องพบกับช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน Official ค่ะ อ้าวเรามาเจอเด็กน้อยอีกแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะหรือยังได้ไปเที่ยวสายหลวก ไปไปเบิ่งป่าเด้อไปแดน <coughs> พากันไปหาเลือกเบิ่งเก้าอี้นั่งค่ะพี่น้อง อ้า <coughs>
เอ้า เต้า เต้า เต้า
เขายิงเขาบอกน้ำดอก โอ้ย
บักเต้า
โอ้โห เรามา เข้ามาเราก็เจอเลยนะคะ
เต้าเต้าก็บ่ได้ยินบักเต้า
เพชรนนตุน เพชรนนตุนพี่น้องเพชรนนตุน เพชรนนตุน
ซื้อแต่แท้
ฮะ ซื้อมะนัง
มันซื้อเสือมาแม่แม่เบิ่งเสือมันแม่
ฮะ บอสซื้อมานังอันนี้เองนี่แล้ว มันขาดไหม โอ้บ่บ่บ่ แต่เบิ่งตัวเองกับพ่อแห้งแล้ว เออ ซื้อมาให้ยายนำ ไม่หยังเยกมื้อนี้ก็อะไร ฮะ เชียงบิน เชียงบินฮะ
แม่เห็นนักร้องไม่เมลอนหรอบอก
ใช่ล่ะ
เมลอนเอาเยี่ยเบียร์เยี่ยเบียร์มอบอกว่างู
<laughs>
อ่ะเด้ออ่ะเด้อ
ฮะ
เออเออเออ
<laughs> มึงอย่าป่วย
เขาไม่ได้บอกให้งดเต้นเขาบอก
เบียร์
โอ๊ย เขาไม่ได้บอกให้งดเต้น เดี๋ยวเดี๋ยวมึงอ่ะสิคุบกบ
เจ้าน่ะแม่เจ้าน่ะเฮ็ดหยัง
ไอ้ด้วย
แม่ไม่ซื้อจักบาท
สองห้า เนี่ยอยู่
ไงเหรอ
แต่ว่าเซลนี่ไปให้ยายก่อน เออยายเราก็อยากได้ของของยายเรามันก็ขาด เอาไปให้ยายก่อน ใช่ล่ะแม่เอ้า สองห้าถือที่สุดแล้ว <laughs> นอกนั้นมีแต่เพียงเพียง ฮะ แมนแมน ขันพิงไงก็นี่กับหกร้อย แพงโพด อืมเอาซ้ำนี่ล่ะ โอ้สิ หอมไหมแม่ หอม ใครก็ภาษาอยู่ <laughs> ป้าดเจ้าบ้านได้แล้วนะแม่ ที่ โอ้ยกินรถไปยัง โอ้ยอยากอายเบาๆสะอ่อนเนาะ <laughs> อิ๊ว <laughs> เอ้าอีเวิงได้หยังกินฮะข้าวอะไรก็ไม่รู้
กินข้าวกินยาไม่สบาย
ข้าวหมูกรอบโอ้เอาเอาหายหาย
ไปเห็นทำอะไร
เออ อากาศมันเปลี่ยน แล้วก็ฝนตก แล้วก็แดดออกบัดนี้แล้วก็หนาว
เรียนตาได้อย่ากินเล็ก
เออ
ว่าเล็กว่าก็ถือ
โอ้ยยังบ่ทันแล้วติเนาะอีแม่หล่อนนี่ก็ได้
บอกไอ้เบียร์อยู่ลางานในตา
เออ
มือแน่
เออ
ไปเต้นไปก็จะมือในเอื้อย
โอ้ยสะออนบ่าวญี่ปุ่นเด้ห่ามึงเอ้ย
บอกเขาก็ได้บอกว่า
อะอิหยังก็
เขาก็ได้งดเขาก็ได้
เบียร์ลองอยู่ข้างล่างล่ะขึ้นไปเต้นอยู่ข้างเทิง
หมอเขาว่างดมีเพศสัมพันธ์หมอว่า โอ้แต่เสียดายเนาะ
<laughs>
ว่าอายุอาจารย์บ้านดู
ภาษาว่าหยุดมือนึงแม่โอ้แต่เสียดายฮะวะ
เออ เออ
เสียดายแล้วหมอว่างดมีเพศสัมพันธ์จนกว่าจะหายได้
มันลูกอักเสบว่ะไอ้หวานเป็นน้ำสุดว่ะสุดมันหัดเขา
เออ โอ้
ไอ้หวานมันสุดเหรอมันมัน
แทบช็อกอีกแล้วกู
ยายังขัดได้แล้วมันละกอง
แทบช็อก
มันหัดเหรอตัวไปเกี่ยวเสร็จเกี่ยวสวรรค์นี่เสีย
โอ๊ย
มันไม่ได้ย้อน
มันก็เลยติ้วเข้าติ้วเข้าบ่
ไอ้
โอ้ย
มันไม่ได้ออกมาทางนอกคือหำมันไม่ได้ย้อนออกมาทางนอกคือหำแกบักลูก
มึงก็ว่าน้อง ว้าย
มันจะไม่อักเสบนะ
มันอยู่
เอาบ่
เออ
<laughs>
มันอยู่ข้างในเจ้าเข้าใจว่ามันยาวย้อนออกมา
มันบ่เกลือมันบ่เกลือโอ้ยแต่เก้าอี้ไม่ละเจิมกัน
ว่ากระโดดเพราะว่าแพงพญาหมอดมันจะมีกระโดดไง
มันเป็นย้อนชุดที่กูมึนตึบ
กระโดดเลยกระโดด แล้วก็มันจะมีช่วงที่มันวิ่งขึ้นข้างบนวิ่งขึ้นข้างล่าง
แสนบ้าบ่
เวลาเขาลงน้ำหนักแล้วมันลงแห้งมันตึกตึกกันเห็นมันเจ็บ
เออ มันสะเทือน มันสะเทือน ปกติมันก็ไม่ดีอยู่แล้ว
การตัวบันไดนี่ว่าได้กินยาอีหยังอักเสบ
<laughs>
ว่าปุ๊บมือไปตีก็เล็กแค่นี้สิว่าเล็กได้ว่าเล็กว่าได้บึบฟิชเอาทางนี้ลงเลยแต่แต่
เออ ตรึด <laughs>
น้อง เจ๊
เขียวหมดเลย
เจ้ามีมีจิกบ่
เออ
ปกติลงทางเดียวกัน
นั่นเด้บ่มีเมจิกแหม
ไอ้
อ้ายเอาไปไว้นำอีน้อยๆบ่ล่ะ
ไอ้ไม่ยืมกันไกลเจ้าเด้อ
เออ
อุ้ยเขาขายเต็มอยู่
นั่นเด้ สองห้าร้านนี้น่ะถูกที่สุดแล้ว เออร้านอื่นมีแต่สามห้านี่ครับผม
เดี๋ยวมันยังมันยังเห็นดำๆอยู่เลย
ซื้อเสียไว้ในรถแล้วก็สิหิ้วไปหิ้วมาเพราะว่าเด็กน้อยมันบ่เก็บให้ดอกเบิ่งทรงแล้วยามนั้นก็นอนทางนี้ เพราะว่าห่าลางหม้องก็ขี้ไก่กือจักอิหยังต่อหยังจักขี้ไก่เดือนมานอนนำโอ๊ยบ่ส่วง
เรียนภาษาอะไรดอก
ขี้เกลือขี้เขียวหว
เออมันสิเข้าหูแหม
จริงซึ่งผมพยายาม
อย่างน้อยๆก็เอออันนี้ล่ะก็พอได้อยู่
แม่จะว่าข่อยแต่งตัวเป็นจังไดมื้อนี้
ฮะ
นี่มา
เออก็ใส่จั่งซี้ล่ะอย่าบ่ต้องใส่รัด
นี่มายายนึงเพิ่นว่าข่อยแต่งตัวบ่เรียบร้อย แต่งตัวบ่เรียบร้อยมั้งได้ก็แต่ง
แต่งจั่งซี้อะแต่งบ่เรียบร้อยอะ
ทันแล้ว
เดี๋ยวสิให้แต่งจั่งใดก่อนกูมาศูนย์แท้
แต่งตัวไม่เรียบร้อยนี่เพิ่นว่า อ้าวผมก็เลยว่าผมก็เลยถามแล้วว่าอันซ้ำนี่หนูแต่งตัวบ่เรียบร้อยอยู่บ่ค่ะ งงน้ำเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาสมองไปเช็คก่อน เขาเจ้าพิการทางสมอง
เดี๋ยวนี้ เอฟ ซี มาฝากเนาะ ช่วงเย็นกับเอฟ
มันเรียบร้อยแล
ซี สองพัน้สามผุนเดยาย
ว
สำหรับสองพันสามเนี่ยข่อยถือว่าแพงแล้วข่อยเก็บเงินซื้อมา ข่อยเก็บเงินซื้อส่ง เอฟ ซี ข่อยบ่มีเงินกินข้าวไปสองมื้อ
<laughs>
ยางพันแล้วยางพันอีกไอ้สิซื้อรีบบ่ไหวบัตรมาซื้อเลยซื้อเลยยางกลับไปยางกลับมา
เอออันใดอันนี้ความสุขเจ้าของก็ซื้อโลด
ยก
เดี๋ยวน้ำหากันยังอยู่ว่าของอย่างของ เยารอดมั้ง
เอาใส่ได้หยัง อะไรหยังมาฝากแม่ <laughs> เออนี่ล่ะอีแม่ร่อนของแท้ เออ <laughs>
ก็สิกินหยังดอกค่ะมันสวง
โอ้เขาเจ้าเศร้าเปิดเพลงแล้วบ่ วันนี้เรามีอะไรนะมีลำไยมีลำหยอกด้วยเออ
ก็รำคาญมันด้วย
โอ้แล้วก็รำคาญโอ้ย
เย็นลำตอนทุกตา แม่อย่าลานะ เปิดเพลงเป็นอาทีเอาเร็วเอาเร็ว
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันที่สิบห้าเจอกันเลย วันที่สิบห้าวันที่สิบห้าเออ
โอ้ โอ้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 
<laughs> กูมีไอ้เด้อ
โอ้โอ้ เอาตอนนี้แม่เนาะ
เออเออ โอ้ยมันก็สิจื้อได้ท่อนเดียวนี่ล่ะเนาะกูว่า
หาสู้ไปหาอีหลานรอด
<laughs>
แล้วหาต้อยสามเที่ยวเหรอ
มื้ออื่นได้ล่ะเอาสูตรอีเมลอนอันอีเนาไปใส่ก่อนนี่
มาอุ่นแล้วแต่ว่าใส่กระเต็ม
เออ เออ <laughs> เออเอาไหมเอาไหม <laughs>
ของเขาคืออัน
ห่ามึงเอ้ย
เอ้ยเอ้ยของเขาคืออันเอวยี่สิบหกอกสามสิบห้าเนาะ
เออ
เอวยี่สิบสี่อกสามสิบซื่อๆนี่ล่ะ
<laughs>
เอวสามสิบหกอกยี่สิบห้า
ว้าย
ว่าข่อยเอวยี่สิบสี่อกสามสิบทวนนี่แม่ คนที่เฮ็ดจังใดเหรอ
<laughs>
ของเขายังไม่สามสิบห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือนั่นแจ๊แล้วแต่ให้แจ๊ซอยบ่ทางนั้นไหมให้แจ๊ซอยบ่ แจ๊ซอยอยู่
เดี๋ยวมาใส่แน่ยาย
มาเด้อแม่ มาเด้อแม่ ฮะ ลูกแม็ก อึดอยากบ่แต่ว่าอยู่ไสมาเดี๋ยวให้หาก่อนเด้อเอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ